สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับแอดครับผมช่วงเย็นๆนะครับ วันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมพ่อแม่น้องครับ กา ไกลมือไกลเว้นเข้ามาแล้วครับเจ้ามือเจ้าเว้นเข้ามาเนาะ ยี่สิบห้าอีกหกมือครับผม อีกหกมือก็ฮอดวันที่หนึ่งแล้วครับมือที่ลุ้นกันครับผมแต่ว่าก่อนที่จะ ไปลุ้นถึงวันที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ มีแนวทางตัวเลขนะครับที่แอดเอามานำเสนอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้นำไปพิจารณากัน หลายต่อหลายแนวทางครับผม กระจักสิเลือกตัวใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ที่แอดเกาะติด แบบ เน้นๆนะครับให้ว่าเข้าไปถาม ไทยนะครับเข้าไปถามไทยทุกมือครับ นั่นก็คือตัวเลขของ อาจารย์ไข่ครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้านี้ครับ แอดก็ได้ลงแนวทาง ความเคลื่อนไหวของตัวเลขอาจารย์ไข่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณาแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านงานถวายกุฏิเสร็จแล้วนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่อาจารย์ไข่เพิ่นฝันนะครับที่พี่นางฟ้า พี่นางฟ้าสองคน ได้ มากราบลานะครับ บอกว่า กลับไปสักก่อนอ่า วันที่สิบหก เพิ่นจะกลับมาอีกครับ นะครับ กะ อีก โอ้กว่าจะถึงวันที่สิบหกกะ อีกนานครับ นะครับแต่แอดคิดว่านั่นน่าจะเป็นปริศนาตัวเลข ที่เพิ่นมาเน้นมาย้ำนะครับ คิดว่าบ้าตัวเลขตัวนี้ค่ะคือย้ำบ่อยแท้แอดกะ ถามว่ามักบ่ งวดนี้มักครับผม นะครับ มักเลขสิบหกครับ กับบ่ฮู้ว่าจะมาหรือเปล่าครับผม เพราะว่า ทุกๆงวดที่ผ่านมาครับตัวเลขตัวใดที่มักเนี่ย แห้งมักหลายแห้งบ่ออก แปลกคือกันครับผม นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวาสนาของเฮาเนาะ นะครับ เอาแต่คลิปนี้ครับ แอดมีแนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่านะครับพระมหากลางป่าเอามานำเสนอ เอามาเล่าสู่ฟังครับหลังจากที่มือว่านนี้ครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับ ท่านพระมหากลางป่าครับ นะครับก็ได้ไปนมัสการเพิ่นเนาะ ซึ่งก็ ที่จริงก้อนหน้านี้ครับ ประมาณสามมือสามสี่มือก้อนหน้านี้ ก็ได้สอบถามไปแล้วล่ะนะครับตัวเลขของท่านน่ะท่านก็บอกมาตั้งแต่ตอนพุ่นละ ว่า มักชอบตัวใดแต่ว่า ท่านพระมหาเพิ่นบอกว่า แต่ว่ายังบ่ท่านแน่นอนว่าซั่น เพิ่นบอกแค่ว่าตัวเลขที่ชอบซื่อๆนะครับ ขอ อ่า ยืนยันความมั่นใจหรือว่าขอกลั่นกรองอีกจักหน่อยสก่อน นะครับ แอดก็เลยยังบ่ทันได้เอาแนวทางนำลงเสนอครับ แต่ว่าหลังจากเมื่อวานนี้ครับ ที่ได้พูดคุยกับท่านพระมหา นะครับ ท่านก็มาที่วัดอาจารย์ไข่นี่แหละครับ นะครับ ก็มี เอฟ ซี ฝาก ปัจจัย นะครับมา ทำบุญนำพระมหานำนะครับ ก็หลังจากที่คุณพ่อท่านนี้เพิ่นได้ตะกรุดไปนั่นแหละครับ ที่ว่าถูกรางวัลที่หาครับ นะครับเพิ่นก็ ฝากจตุปัจจัย มาทำบุญกับท่านพระมหา เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับแอดก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำครับผมคุณพ่อพินิจนายทุกเนาะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขครับ ท่านบอกว่าตัวนี้แหละที่มักว่าสั่น ก็คิดว่าจะแน่นอนแล้วครับผม <coughs> ซึ่งเพิ่นให้ตัวเด่นมาสกอนครับ ปกติตัวเลขของท่านเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันมีตัวเลขชุดที่เป็นเลขสูตรคำนวณนำครับ แล้วก็จะเป็นเลขฝันเลขนิมิตหรือว่าเลขอีหยังก็ตามนะครับเพิ่นจะเอามาเน้นย้ำความมั่นใจ นะครับ สำหรับตัวเลขที่ท่านพระมหาเพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้ตัวเด่นๆมาก่อนนะครับแล้วก็ให้ตัวเน้นๆมาก่อนครับผม เอางวดที่ผ่านมา หลุดนะครับเด้อแอดลืมแจ้งไปครับผมหลังจากที่เข่าห้าแปด เข่าหนึ่งสี่เข่าห้าแปดนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่หลุดครับ ส่วนนี้จะเป็นงวดล่าสุด วันที่สิบ อ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอ้า แอดเขียนผิดอีกแล้วครับผม อ่า แปลกคือกันเนาะ ยังปรับตัวว่าท่านใดๆบ่ <laughs> นะครับพศก็ยัง ย่ำอยู่แต่หม่องเก่าครับหกสิบห้าคือเก่า นี่ครับ ตัวเลขของท่านพระมหากลางป่าครับท่านให้มาแบบนี้ครับ กาตัวเลข สามแปดกับ ห้าแปดนั่นแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มี ช่องหนึ่งได้นำลงเสนอไปครับ แต่ว่าท่านบอกว่า ตัวเลขนั้นก็ เอาเพิ่นมาทำบุญนำครับเพิ่นมาทำบุญนำมาสั่น ก็เลย มีการพูดคุยสอบถามเพิ่นสอบถามนะครับ เรื่องตัวเลขนะครับซึ่งท่านพระมหาเพิ่นก็บอกไปสองหางก่อนนั้นคือสามแปดกับห้าแปดครับ ก็เป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวเน้นแล้วนะครับเน้นแล้วล่ะตัวนี้ล่ะ นะครับจากที่ได้พูดคุยกับท่านพระมหาครับ ส่วนตัวรองครับมีสองหากับหาเจ็ดครับ นะครับตัวรองมีสองหากับหาเจ็ด นะครับ รอบนี้ท่านพระมหาเพิ่นให้หลักลอยมานำครับ หลักลอยมีศูนย์มีแปดแล้วก็มีห้าครับ นะครับเด่นตามลำดับเลยอ่ะเด่นตามลำลำดับเลยครับผม สำหรับหลักร้อยของพระมหากลางป่าครับ นะครับ ตัวสามแปดนี้เน้นไปทั้งบนครับ นะครับก็เอาศูนย์เอาแปดเอาห้าไปจับเป็นหลักร้อยครับผม นะครับส่วนห้าแปดนี่ ท่านพระมหาเพิ่นว่าเน้นมาทางล่างครับ นะครับ สองห้าและห้าเจ็ดเป็นตัวรองครับ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยว ช่วงใกล้ๆมือครับ กับใกล้ไปไหนดอกครับอีก น่าจะประมาณมือสองมือนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะได้ ชุดเต็มนะครับแปดตัวครับ ซึ่งเป็นตัวรองแต่ว่าอย่างที่แอดเคยแจ้งไปเนาะ ตัวเลขของท่านพระมหากลางป่าครับ เวลาเข้าเนี่ยมักจะเข้าตัวเด่นครับ นะครับนานๆจะเข้าตัวรองครั้งหนึ่งครับผม นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเข้าที่ตัวเน้นครับเน้นเห็นไหมสองหางนั่นแหละครับสองหางแตกสองหางแตก นะครับ นี่ก็ เป็นตัวเลขแนวทางล่าสุดของท่านพระมหากลางป่าครับ นะครับ สามแปดนะครับ เน้นเน้นไปที่บนห้าแปดเน้น เน้นไปที่ล่าง นะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมเอาไปพิจารณาครับ หลังจากพูดคุยกันเรื่องตัวเลขเนาะแอดกะ มีโอกาสได้พูดคุยสอบถามในส่วนของ เอ่อ ตะกรุด มหาลาภ ปราบไพรีครับผม นะครับ ซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ไข่กะกำลัง ช่วยช่วยเตรียม ช่วยเตรียมนะครับ ของนะครับเตรียมที่ว่าจะเอามาเฮ็ดนี่แหละนะครับแต่ว่าคิดว่าหลังจากที่ได้พูดคุยแล้วท่านพระมหาเพิ่นบอกว่าก็น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับ ใช้เวลาอยู่คือกันครับ เพราะฉะนั้นหลายหลายท่านสอบถามเขามานะครับอยากจะมาจองนะครับ แอดบอกกล้ารับจองครับเพราะว่าแอด บ่สามารถกำหนด วันเวลาที่แน่นอนได้นะครับว่าเพิ่นจะแล้วเสร็จ ตอนใดนะครับเพราะว่า ในการทำ ตะกรุดมหาลาภปราบไพรีนี่ครับ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานครับ นะครับ มวลสาร มีอยู่นะครับ เกือบจะครบทั้งหมดแล้วล่ะครับเหลือต้องหาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย หลังจากที่ทำเป็นตะกรุดขึ้นมาแล้ว นะครับยังต้องไปผ่านพิธี พุทธาภิเษกอีก นะครับซึ่งบ่แม่นรอบเดียวครับ ให้ว่าหลายรอบนะครับ ซึ่งกะ นอกจากนั้นกะสิมี หลวงปู่ หลายๆท่านนะครับ ซึ่ง แต่ละท่านเนี่ย ก็เป็นครูบาอาจารย์ของท่านพระมหากลางป่าครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือนั่นแหละนะครับ แอดก็ถึงว่าโอ้ นี่คือสาเหตุที่เฮ็ดให้ตะกรุด มหาลาภปราบไพรีนะครับ มีความโดดเด่นแล้วก็ มีความเข้มขลังนะครับเนาะ ตั้งแต่ สัมผัสกับสิ่งพวกนี้มากครับผมแอดกับพึ่ง นอกจากหลวงปู่พิบูลแล้วนะครับ นอกจากหลวงปู่พิบูลแล้วก็มีตะกรุดมหาลาภปราบไพรีนี่แหละครับ ที่แอด โอ้ยว่ารู้สึกถึงครับ อันนี้หมายถึงว่าที่แอดสัมผัสเองนะครับเด้อ นะครับ ที่สัมผัสเองกับ ตัว นะครับ ในส่วนของหลวงปู่พิบูลเนี่ยมีครับ นะครับหลวงปู่พิบูลนี่ ถ้าพูดถึงหลวงปู่พิบูลนี่ก็ ไม่ต้องสาธยายเยอะครับ นะครับ มีประวัติ มีตำนานเล่าขานมานะครับ รุ่นแรกๆนะครับเหรียญรุ่นแรกๆของหลวงปู่พิบูลนะครับ ซึ่งเมื่อแม่นท่านท่านปู่พิบูลเมื่อแม่นปู่พิบูลเป็นคนทำนี่ครับเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับสมัยตะกี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด หลวงปู่โชตินะครับ ที่เพิ่นเป็นผู้ ปลุกเสก ตั้งแต่ช่วง ต้นๆครับ เหรียญหยดน้ำนะครับตอนนี้ก็หลักล้านครับ ส่วนเหรียญ ต่อมาครับ เป็น เหรียญหลวงปู่พิบูล ให้ว่าสิเป็นจะเรียกว่าเป็นรุ่นที่สามก็ได้ นะครับ รุ่นแรก รุ่นยศน้ำเนี่ย คนจะหากันเยอะแล้วก็ราคาสูงมากนะครับแล้วจากนั้นก็จะเป็นเหรียญหาเหลี่ยม นะครับเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับรุ่นที่สองนะครับทองฝาบาทจะเป็นที่นิยมนะครับ สวยๆกับหลักแสนครับ นะครับสวยๆกับหลักแสน มีคนหาเยอะนะครับเพราะว่าด้วยพุทธคุณ ในส่วนของเหรียญปู่พิบูลนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนี่ สุดยอดครับ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ผู้ใดเคารพนับถือผู้ใดมีความศรัทธาแล้วก็บูชาหลวงปู่นะครับปู่เพิ่นกะ มีบารมีนะครับคอยคอยปกปักรักษาครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับน้องชายแอดครับ รถกระบะ ความสองรอบนะครับให้ว่ารถที่ความเนี่ยขายซากทิ้งหมดครับ <coughs> ขายซากทิ้งหมด นะครับแต่คน บ่เป็นหยังครับ มีรอยถลอกนิดเดียวนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่พิบูล มีครั้งหนึ่งน้องชายแอด เดินทางจากอุดรไปชลบุรีครับ ไป จักน้อยแม่ แป๊บหนึ่งครับ แม่ถ่ายข้าวก็ได้ นะครับ รถไป ไปพลิกคว่ำอยู่ตรงมาบปูครับเมื่อนั้นมีลูกสาวตัวน้อยๆลงไปนั่อายุ ประมาณสองขวบ นะครับ กำลัง กำลังหัดแลนบอท่านได้เต็มสองขวบดีซ้ำนะครับ รถความอยู่ตรงมาบปูครับ ไปจากทั้งโคราช ลงลงเนินลงเนินไปที่จะเข้ามาบปูนะครับพลิกคว่ำอยู่ตรงนั้นแหละครับ ประมาณตีหนึ่ง ให้ว่าลูกสาวตัวน้อยๆเนี่ยครับ ออกมาอยู่นอกรถได้จังไดเนี่ย บ่ฮู้เลยครับผม โอ้ว่ามาแอดกับขนลุกครับ ประสบอุบัติเหตุครับโทรมาหาแอดประมาณเกือบเกือบตีหนึ่ง อยู่บริเวณมาบปูอ่าชลบุรี ลูกสาวบ่เป็นอย่างเลยครับผม นะครับ แต่ว่ารถนี่ ขายซากครับ นะครับ ส่วนพ่อครับน้องชายนี่ พ่อของเด็กคนนี้เนาะน้องชายนี่แหละ ก็บ่เป็นหยังครับ ไม่ได้ไปแม้แต่โรงพยาบาลครับ นะครับนี่เป็นครั้งที่สองที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุ แล้วกะ บ่เป็นอย่างเลยนะครับสิ่งที่แอดงึดมากที่สุดครับ เป็นที่น่าแบบ ให้ว่างงมากครับให้ว่าเหลือเชื่อมากว่า โตน้อยๆเนี่ยออกมาอยู่นอกรถได้จังไหนทั้งที่กระจกรถก็บ่แตกครับ อ่า ขายซากเนาะแต่หลังคายุบ นะครับ หลังคาตรงฟังคนอ่า ฟังคนขับ นะครับกระจกหน้าเนี่ย ลาแบบ มันเป็นกระจกแบบไรล่ะครับคือมันบ่แตกออกจากกันครับ มีรูแตกรูโหว่แต่ก็เป็นแค่หูหน่อยๆบ่สามารถที่จะให้คนออกมาทางนอกได้ นะครับ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยออกมาอยู่นอกรถได้จังได นะครับนี่ก็คือ ที่แอดเห็นกับตา นะครับ สำหรับ เรื่องปาฏิหาริย์นะครับ ของ หลวงปู่พิบูลนะครับผู้ที่ เคารพนับถือผู้ที่ศรัทธาเพิ่นนะครับ ปู่เพิ่นก็จะ นี่แหละครับ แผ่บารมีปกปักรักษาแบบนี้ นะครับเอาโอ้ <laughs> เบาแป๊บเดียวสิบหกนาทีเอาโอเคครับผมเบาซะยาวเลยนะครับเนาะ มือคลิปนี้ <laughs> มาเบาตัวเลขของพระมหากลางป่าแต่ว่าไปพูดถึงหลวงปู่พิบูลฮอดหลวงปู่พิบูลเล่าซะยาวเลยเอา เดี๋ยวคลิปต่อไปครับแอดมินในทางตัวเลขของน้องก้าวจอมนะครับ มีความเคลื่อนไหวแล้วครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังครับน้องก้าวจอมเนี่ย งวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าถูกซะนะครับถูกครึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้หกหนึ่งเนี่ยออกหนึ่งเก้านะครับแต่น้องก็จอมบอกเสมอว่า แม่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะอ่า บอก อ่า เพิ่นเอิ้นว่าอย่างไรเนาะ พูดถึงแอดเวลาพูดถึงแอดนะครับ